ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับได้มีการนำส่วนราชการเข้าวัดเฮ็ดบุญตักบาตรนะครับวันพระใหญ่กับชาวบ้านช่วงเข้าพรรษาครับ ที่วัดบ้านกอครับตำบลหนองไห้อำเภอเมืองศรีสะเกษครับนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับได้นำหัวหน้าส่วนราชการเข้าวัดเฮ็ดบุญตักบาตรวันพระใหญ่หรือวัดธรรมเสวนะนะครับร่วมกับผู้นำฝ่ายท้องถิ่นนะครับท้องที่และก็ชาวบ้าน เป็นการร่วมกันเฮ็ดความดีนะครับตามหลักพระพุทธศาสนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 ซึ่งโครงการผู้ว่าพาเข้าวัดเฮ็ดบุญนะครับกำหนดไว้ 10 วัดนะครับ 10 วันพระใหญ่โดยวัดบ้านกอนะครับเป็นวัดแรกของโครงการ ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับได้บอกว่าโครงการผู้ว่าพาเข้าวัดเฮ็ดบุญนี้นะครับเพื่อต้องการให้ส่วนราชการต่างๆ ได้มีโอกาสร่วมเฮ็ดบุญกับชาวบ้าน ได้ลงพื้นที่รับรู้นะครับปัญหาความเดือดร้อนในเชิงประจักษ์ อีกทั้งครับได้ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนา ได้รับรู้นะครับคติธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ตลอดจนหลักธรรมในการเฮ็ดงานนะครับและการครองเรือนที่ดี ซึ่งครั้งต่อไปนะครับกำหนดจัดขึ้นที่วันที่ 19 สิงหาคม 2567 ที่วัดมหาพุทธารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองศรีสะเกษครับ